เหล่าบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ บี ที วี พาเที่ยวนะครับวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับวันนี้พัตได้มาเที่ยวที่ศูนย์การค้า Royal Garden Plaza พัทยานะครับซึ่งเป็นห้างที่อยู่เลียบชายหาดนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกเลยทีเดียวห้างนี้มีจุดเด่นคือมีเครื่องบินลำใหญ่ชนที่ตึกใครมาพัทยาต้องสังเกตเห็นเป็นแน่นอนนะครับว่าห้างนี้เพราะเขาจะมีเครื่องเล่นหลากหลายกันเลยทีเดียวนี่ชั้นสองแห่งห้างนี้นะครับพัดจะพามาชมที่นี่ว่ามีอะไรน่าสนใจและพัดไม่ได้พามาคนเดียวพัดนัดผู้บริหารที่นี่นะครับเขาจะพาเรามาชมกันว่าที่นี่มีเครื่องเล่นอะไรให้เรามาสนุกมาเล่นกันบ้างนะครับตามมาเลย แล้วก็ยืนหล่อรอพัตเตอร์อยู่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่ได้แนะนำตัวเองให้ท่านท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับผมสมพรนาคซื่อตรงนะครับ เป็นรองประธานบริหาร Ripley World พัทยาครับ
ครับสำหรับที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมของเครื่องเล่นที่น่าสนใจของเมืองพัทยาเลยทีเดียว
ครับผม Ripley World เราก็ประกอบไปด้วยเครื่องเล่นนะครับปัจจุบัน
ครับ
สอง พิพิธภัณฑ์กับ หก เครื่องเล่นนะครับ รวมไปทั้งหมด แปด โซนด้วยกัน ซึ่งเราก็มีเครื่องเล่นใหม่ๆเปิดขึ้นถึง สาม เครื่องเล่นในตอนนี้นะครับ
ครับที่นี่มีชื่อเสียงในระดับโลกเลยทีเดียวในการเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับรวมถึงพิพิธภัณฑ์ที่พี่บอกด้วยนะครับ
ครับก็เครื่องเล่นของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็เป็นของที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ได้ถูกการตรวจสอบแล้วว่ามีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นที่เหมาะสมกับครอบครัวนะครับ ที่จะมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนอกจากความบันเทิงความสนุกสนานแล้ว
ครับ
ก็ยังมีความรู้ด้วยนะครับ ที่สามารถจะได้ติดตัวกลับไปครับ
เอาละครับเห็นหลักข้างหลังนะครับก็จะเป็นตัวใหม่ของทางศูนย์การค้าเลยที่มีบอลลูนยักษ์
ครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุด Ripley Skyrider
น่าสนใจเลยทีเดียว
ฮีเลียมบอลลูนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นเอ๊ะบอลลูนอยู่บนห้างนี้อาจจะน่าอาจจะสนใจอยากจะมาลองมาชมกันนะครับก็มามาได้ที่ห้างนี้ขึ้นมาที่ชั้นสอง
ครับผม ที่ชั้นสองครับบอลลูนนี้เราเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับ ช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งท่านนะครับ
ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมลดต่อไปเรื่อยๆอ๋อมาใช้บริการได้เลยตอนนี้ยังลดอยู่นะครับมาเล่น
ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนี้ไปตลอดนะครับ ใช่ครับ แต่เราเปิดให้บริการถึงห้าทุ่ม จะมาตอนกลางคืนก็ได้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นนี้เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อเรื่องบัตรนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเข้าเรื่องเล่นได้เลย
โอเคครับ
นะครับ
เราจะขึ้นไปเล่นฟรีๆไม่ได้เราก็ต้องมาซื้อตั๋วให้ถูกก่อนนะครับ ก็จะมีราคายังไงบ้างครับ
ครับที่นี่ก็จะมีเครื่องเล่นที่เล่นเป็นอย่างๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นชุดรวมก็ได้
อืมก็จะมีพนักงานแนะนำนะครับครับ
นะครับ
ก็จะมีอะไรบ้างครับ
มีบอลลูนนะคะ เป็น Sky Rider เป็นเครื่องเล่นใหม่นะคะ ถ้าเป็นราคาผู้ใหญ่จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าถ้าเป็นเด็กจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แต่ว่าเด็กส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า แปดสิบ เราให้เข้าฟรีชมชมฟรีค่ะ
อืมครับ
ก็จะมีอีกเจ็ดเครื่องเล่นนะคะ
ครับ
ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ริบลี่ค่ะ เขาวงกตนะคะ โกดังผีสิง เกมหลบแสงเลเซอร์ หนังสี่มิติค่ะ แล้วก็หุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็เป็น Scream in the Dark ค่ะ แล้วก็เราจะมีหลายโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
มี สาม เครื่องเล่น ห้า เครื่องเล่น เจ็ด เครื่องเล่นค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสนใจจะเล่นตัวไหน
ครับ อันนี้ก็สามารถมาเล่นได้เลยทั้งคนไทยต่างชาติเต็มที่เลย
ถ้าซื้อเป็นชุดก็จะประหยัดนะครับเพราะราคาจะลดอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปกติ
ครับ
นะครับ เรามีโปรโมชั่นเยอะครับ ช่วงเช้า เจ็ดโมงก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าสำหรับห้าเครื่องเล่น ส่วนที่เหลือเข้ามาถ้าซื้อเป็นชุดก็มีราคาลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ
เอาละครับ แล้วเราก็รู้รายละเอียดว่าเราจะต้องซื้อตั๋วราคาเท่าไหร่บ้างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะลองไปขึ้นบอลลูนกันนะครับว่า ข้างบนจะเป็นยังไงวิวจะสวยแค่ไหนของเมืองพัทยาเรา
เดี๋ยวเราไปบอลลูนเลย
เดี๋ยวคุณสมพรจะพาเราไป ไปตามมา
ครับสกายไรเดอร์ก็ตรงนี้
นี่เส้นทางเดินเป็นสีส้ม
ครับก็ข้ามตามเส้นสีส้มนี่เลย แล้วเข้าไปสกายไรเดอร์ได้
ใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนพอง สูบรักจนเป่งจนหัวใจพอง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พัดกับคุณสมพรก็อยู่ตรง
Ripley Sky Rider ครับ
ครับเป็นเป็นบอลลูน
เป็นบอลลูน ฮีเลียมบอลลูนขนาดยักษ์นะครับเป็นบอลลูนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
มีเส้นรอบวงถึง เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ
ครับ
แล้ว
ตัวบอลลูนนี้ได้มาจากไหนครับ
บอลลูนนี้เรานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้บอลลูนประเภทนี้ก็จะมีลอยอยู่ทั่วโลกเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ลูกด้วยกันนะครับ
ครับ
สำหรับที่ประเทศไทยก็มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
แล้วทำไมทางริปลี่ถึงคิดนำเอาบอลลูนมาให้กับทางนักท่องเที่ยวได้มาเล่นกันนะครับ
ครับก็ตามรูปแบบของ Ripley นะครับก็คือว่าเราจะเป็นเครื่องเล่นที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วเราก็อยากให้คนนักท่องเที่ยวรวมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาพัทยามีโอกาสจะเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของเมืองพัทยานะครับเพราะว่าขึ้นบอลลูนอันนี้จะสามารถเห็นได้ถึง
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศารอบเมืองพัทยานะครับระดับความสูงของบอลลูนอันนี้เนี่ยสามารถขึ้นได้สูงถึง สามร้อย เมตรแต่ว่าในประเทศไทยนี่เราขออนุญาตจากกรมการบินพลเรือนนะครับ
ครับ
เราสามารถทำการบินสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากพื้นดินครับ
ครับ แล้วอ่าราคาค่าบัตรในการขึ้นบอลลูนนะครับ
บอลลูนอันนี้นะครับค่าบัตรราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อหนึ่งท่าน แต่ว่าเรามีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วง เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้า เรียกว่า Morning Saver นะครับ
ครับ
ถ้ามาช่วงเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงเช้าจะจ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
ครับ
เราก็สามารถขึ้นได้ถึงสามสิบคนพร้อมกันนะครับ
อืม
ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในเวลานั้นด้วย
ครับอย่างตอนนี้เราขึ้นมาประมาณก็จะเย็นแล้วนะครับแล้วขึ้นไปต่อครั้งนี่ประมาณใช้เวลาเท่าไหร่อะครับ
ครับ ขึ้นจนลงนะครับก็เวลาโดยรวมประมาณสิบนาทีครับ
อืมแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเราขึ้นไปพร้อมกับเราด้วยใช่ไหมครับ
ก็บอลลูนนี้จะควบคุมด้วยนักบินนะครับซึ่งนักบินนี้นะครับต้องฝึกผ่านการฝึกอบรมมาทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีจนกระทั่งสอบได้ใบประกาศการควบคุมบอลลูนนะครับ
อืม
แล้วก็ถึงจะเป็นคนควบคุมบอลลูนอันนี้ได้
ก็มีความปลอดภัยทั้งตัวบอลลูนเองแล้วก็การดูแลผู้ที่จะขึ้นไปที่บอลลูนด้วยใช่ไหมครับ
ครับความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าถ้าเกินลมเกิน limit ของการบินเนี่ยเขาเราก็จะไม่สามารถทำการบินได้นะครับ
อ๋อก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยถ้าเกิดสภาพอากาศพร้อมที่จะขึ้นไปได้ก็สามารถขึ้นได้ก็คือถามตรงข้างตรงที่เราซื้อตั๋วว่าขึ้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับก่อนหน้าก็คือเช็คที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ว่าสามารถทำการบินได้ไหมช่วงเวลาที่เราแนะนำก็คือเป็นช่วงเวลาเช้านะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศสดชื่นลมไม่แรงมากแล้วก็สามารถทำการบินได้ถึง
ครับ อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับช่วงเวลาตั้ง
เจ็ดถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
แล้วตอนตอนตอนกลางคืนมีไหมครับ
ตอนเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
อ๋อ
จริงๆแล้วมาขึ้นได้ตลอดทั้งวันนะครับ
อ๋อครับ
กลางคืนก็จะเห็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะเห็นวิวเมืองพัทยาในยามค่ำคืนนะครับมีแสงสีไฟนะครับกลางวันก็จะเห็นเป็นหาดพัทยานะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราฟังแล้วเราก็อยากจะลองขึ้นไปสัมผัสดูบ้างว่าเมื่อขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่สมพรพาเรา
เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับเชิญเลยครับ
ขึ้นไปดู ครับ ขึ้นเนี่ยอาจจะตื่นเต้นตอนขึ้นและตอนลงจะมีการความรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ามันจะเหวี่ยงด้วยแรงลม
ใช่ครับจะมีแรง มีแรงเหวี่ยงนิดนึงครับ ใช่ครับแล้วก็การขยับตัวขึ้นนะครับพอลอยกลางอากาศแล้วก็จะมีแรงเหวี่ยงที่เบาลง นะครับทั้งนี้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับแรงลมนั่นแหละครับ
แต่ช่วงตอนนี้รู้สึกว่าลมจะแรงนะครับ <laughs> แต่ความสูงก็อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าเท่าที่กำหนด
ครับแรงเริ่มลมเริ่มมา ครับเดี๋ยวเราต้องดูว่าเขาจะขึ้นได้เท่าไหร่เราเช็คได้กับทางนักบินนะครับว่าวันนี้เราบินได้ความสูงเท่าไหร่ครับบินก็จะเห็นได้ทั้งรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งชายหาด รอบเมืองพัทยาฝั่ง
เราเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นภาพที่เวลาขึ้นบอลลูนจะเป็นเหมือนไฟเป็นเชื้อเพลิงไฟแล้วก็ลอยไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ครับ คือบอลลูนจะมีสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือเป็นเขาเรียกว่า
ใช่
hot air balloon hot air balloon จะต้องจุดไฟนะครับแล้วก็ลอยจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าบอลลูนประเภทนี้เรียกว่าฮีเลียมบอลลูนก็คือว่าภายในที่เราเห็นบอลลูนเนี่ยนะครับบรรจุก๊าซฮีเลียมซึ่งเป็นก๊าซเฉื่อยที่ไม่ติดไฟแล้วก็มีความปลอดภัยสูง ปริมาตรที่ใส่อยู่ก็คือ หกพัน กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับเพื่อที่จะนำบอลลูนขึ้นแล้วก็ลงการขึ้นลงก็จะเป็นแนวดิ่งเท่านั้นโดยที่มีสายเคเบิลอันนี้ดึงไว้นะครับในการรับ control ในการขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ระดับความสูงก็จะขึ้นอยู่กับแรงดันของเออฮีเลียมน่าจะมีการขยายตัวตามสภาพอากาศนะครับตอนนักบินเขาจะควบคุมตลอดว่าจะขึ้นความสูงได้เท่าไหร่นะครับ
บอกว่าใครที่ขึ้นมาบอลลูนแล้วกำลังจะมองหาบ้านตัวเอง ก็ลองดูลองมามองดูเนาะอย่างตอนนี้อย่างเป็นป้ายพัทยาซิตี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางพัทยาเราก็จะเห็นได้ชัด
ใช่ครับ
ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วอย่างเด็กเล็กอะครับ
อ่าอันบอลลูนนี้สามารถขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ไม่กลัวความสูงนะครับ
ขึ้นได้ นอกจากที่เราอยู่บนบอลลูนแล้วเราจะเห็นในมุมกว้างเห็นบ้านเรือนเห็นอะไรแล้ว
ครับ
คนที่ขับรถอยู่ข้างล่าง
ก็จะเห็นบอลลูนเราด้วยเหมือนกันว่าเออ
ใช่เห็น
พัทยาก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองพัทยาอีกจุดหนึ่งที่คนพูดถึงณวันนี้นะครับ เราก็เป็นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดอันดับแปดของริปลีย์นะครับปัจจุบันริปลีย์เราจะมีทั้งหมดสองพิพิธภัณฑ์กับหกเครื่องเล่นนะครับอันนี้เป็นอันดับที่แปดของริปลีย์เลยนะครับ
ใครที่อยากจะลองก็ต้องอย่าพลาดเลย
ครับ
ต้องมาลองกัน
อันนี้เราทำการลงแล้วนะฮะ
ครับ
เหล่าบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับผู้บอลลูน
เราอยู่บนเนี้ยพัดสังเกตมานานแล้วอยากจะถามว่าทำไมเครื่องบินจะต้องแบบว่าออกมานอกตึกอะครับ
อ๋ออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Ripley Believe It or Not นะครับเครื่องบินที่เห็นเนี่ยเป็นเครื่องบินของโรเบิร์ตริปลีย์ที่ใช้ในการเดินทางไปทั่วโลกเพื่อสะสมของแปลกแล้วก็เขียนเรื่องราวการ์ตูนเรื่องความแปลกก็เครื่องบินรุ่นนี้เลยนะครับก็เลยนำมาใช้เป็นทำเป็นสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
Ripley Believe It or Not ของพัทยานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของริปลีย์เลยนะครับ
ใช่มันเป็นจุดเด่นว่าใครผ่านไปผ่านมาก็คงจะสงสัย
ครับ ตอนนี้เราเริ่มทำการลงแล้วนะฮะเริ่มเตี้ยลงเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะลงจอดที่ แพลตฟอร์มนะครับลานจอดระหว่างการจอดก็ต้องจับนิดนึงว่าจะมีการเหวี่ยงนะครับพอถึงตอนนี้จะแตะพื้นดินนะครับ
ตอนนี้เราลงมาถึงพื้นอย่างสวัสดิภาพแล้ว
ครับ
ก็คือความรู้สึกก็ โอเคอะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าขึ้นแล้วรู้สึกว่ากลัวความสูง เราก็สามารถที่จะแบบมองไปไกลๆหรือนั่งลงกับพื้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมา
อ่าครับผม
แต่ว่าเชื่อเถอะว่าว่าขนาดพัดกลัวความสูงพัดก็ยังสามารถขึ้นได้ อันนี้ก็ถือว่ามันไม่น่ากลัวเพราะดูแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ อย่างที่คุณสมพรพูดนะครับ ความปลอดภัยมีมากเลยทีเดียว เพราะว่าเขาต้องดูสภาพอากาศ แล้วก็การตรวจเช็ค อุปกรณ์เขาก็ตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าผ่านครับ